ครับผม สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับก็ คือผมในฐานะที่เป็นคนกลางนะครับผมก็ยอมรับว่าค่อนข้างลำบากใจนะครับผม ก็ยังไงผมว่ารอให้ทั้งสองคนออกมาพูดกันเองดีกว่าคือเรื่องนี้ผมว่ามันค่อนข้างเซนซิทีฟแล้วก็ละเอียดอ่อนผมกลัวเดี๋ยวแบบถ้าพูดอะไรออกมาแล้วรายละเอียดมันผิดพลาดไปมันก็จะไม่ค่อยดีนะครับเดี๋ยวรอให้ทั้งคู่ออกมาพูดกันเองดีกว่า
ส่วนตัวเราหลังจากที่ออกข่าวออกมานี่คือบอยมีการได้พูดคุยอะไร
ยังเลยได้คุยกับมาร์กี้คนเดียวครับผม
คุยกันว่ายัง
เราก็คุยกับเหมือนกับคุยกับมาร์กี้ว่าแบบว่าคุยกันเหมือนกับว่าเวลาเพื่อนมีปัญหากันเราก็ เหมือนกับถามสารทุกข์สุขดิบกันมากกว่าแบบเพราะว่ามาร์กี้เขาก็สนิทกับมิ้นท์นะเนาะแต่คือตอนนี้ก็คือยังเหมือนกับไม่ได้ คือเข้าใจว่าทั้งคู่คงแบบคงต้องการเวลาหรือว่าคงต้องแบบว่ากำลังปรับอารมณ์อะไรกันอยู่สักอย่างผมกับมาร์กี้ก็เลยยังไม่กล้าที่จะเข้าไป ยุ่งมากอะไรตอนนี้ครับผม
ก็เหมือนกับ
กระจายหมดแล้ว
<laughs> กลุ่มคงไม่ถึงกับกลุ่มแตกหรือว่าอะไรนะครับคือ ทั้งคู่ที่มีปัญหาไม่เข้าใจกันก็คงต้องไปเคลียร์กันส่วนที่เหลืออีก5คนก็ยังรักกันเหมือนเดิมครับเพียงแต่ว่า อย่างเมื่อกี้มีคนถามผมว่า เห็นบอกว่ามีใคร leave group บ้างอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้ที่มีเหลือก็คือมีผมมาร์กี้มีมิ้นท์3คน ยิ่งที่ Nadech กับญาญ่าออกไปเนี่ยก็ไม่ได้ว่ามีปัญหาอะไรด้วยนะครับแต่ว่าเขาแค่ออกไปเพราะเหมือนกับอยากให้เพื่อนๆรู้ว่า ถ้ายังมีปัญหากันก็อย่าเพิ่งมาคุยกันตอนนี้ดีกว่ารอเย็นๆกันนะแล้วเดี๋ยวกลับมารวมกันใหม่อะไรอย่างนี้
รับรู้ปัญหามาตลอด
คือผมพูดตรงๆเลยว่า ผมยังไม่ได้คุยกับใครเลยนอกจากมาร์กี้นะครับแต่ว่าคิดว่าทุกคนเห็นสถานการณ์ในกลุ่มก็คงจากข่าวด้วยก็คงจะพอรู้ว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นบ้างเพียงแต่ว่าเราอยากให้ทั้งคู่ออกมาคุยกันเองก่อนมากกว่า
ไม่เราเขาว่าจะมีเขาก่อนปะคะ
แต่ปัญหาก่อนหน้านี้เรารับรู้มาต่อ
ใช่
ปัญหาก่อนหน้านี้ผม
มีเขาที่จะเกิดปัญหาก่อนไหม
คือ เวลาในกลุ่ม <laughs> เห็นก็คุยกันปกตินะครับไม่ได้ก็เห็นแซวแย่กันปกติเพิ่งจะมีมาครั้งนี้ที่แบบเหมือนกับมีการใส่อารมณ์กันอย่างเงี้ยผมก็แค่เบรกไปว่าใจเย็นๆแค่นั้นเอง
เรื่องนี้เกิดมานานยังครับพี่บอย
ก็เพิ่งจะ <laughs> เมื่อวานซืนหรืออะไรนี่เองครับผม
ในฐานะที่มิ้น
ค่อนข้าง เราให้กำลังใจกับน้อง
ยังไม่ได้คุยเลยครับผมอย่างที่ผมบอกไปคือ อยากให้ ทั้งสองคนปรับความเข้าใจกันก่อนเพราะว่า เราเป็นคนกลางอะครับเราแบบเรารักทั้งคู่แล้วก็อยากให้ทั้งทีนี้เราก็อยากให้ทั้งคู่เคลียร์กันเองก่อนเดี๋ยวเราค่อยคุย
แล้วฝ่ายผู้ชายเราได้คุยกับหมากยังคะ
มีผู้ใหญ่ถามไถ่มา
ฮะ
มีผู้ใหญ่ถามไถ่มาทางเราบ้างไหมครับว่าเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่มันมาคือมันยังไง
ไม่ได้ไม่มีเลยครับผมไม่มีเลยเพราะว่าพอดี2 วันที่ผ่านมาผมก็ถ่ายละครด้วยทำงานด้วย
กับหมากเราได้คุยยังคะ
ไม่ได้คุยเลยครับไม่ได้คุยก็มีแค่
ส่งไลน์
ส่งไลน์ส่วนตัวไปหาหมากบอกแค่บอกว่าใจเย็นๆแค่นี้
ตอนที่เราเห็นต้นไม้นี่ตกใจไหมคะ
ก็ตกใจนะตกใจนิดนึงก็
ปกติเขาไม่ได้คุยกัน
ไม่ตกใจว่าแบบ มีปัญหาอะไรกันอะไรแค่นั้นเองครับผม
แล้วปกติที่คุยนี่ใช้คำพูดยังไงขนาดไหน
ไม่ก็คุยกันปกตินะก็เรียกกันปกติก็แบบเป็นพี่เป็นน้องกันอะไรอย่างเงี้ย
พี่บอยคะเห็นมิ้นบอกว่าอีกหน่อยจะมีเหมือนแบบเป็นงานแสดงทางช่องสามใช่ไหมคะที่แสดงร่วมกันกับคนกับแก๊งล่มอะไรเงี้ยมีปัญหาไหมคะ
งานช่อง
ไม่ได้มีแสดงครับผมไม่ได้มีแสดง
ใส่ชุดธีมเหมือนกัน
อ๋อ
อ๋อคืองานนี้ผมอย่าง Nadech ญาญ่านี่ไม่ได้ไปอยู่แล้วเพราะว่าติดถ่ายละครนะครับส่วนคนอื่นนี่ผมไม่รู้ใครไปบ้างเพราะว่าผมไม่ได้คุยรู้แค่ว่าเดี๋ยวผมกับมาร์กี้ไปแค่นั้นแหละแต่คนอื่นผมไม่แน่ใจ
แต่เหมือนมินเขาพูดว่าถ้าสมมติไปงานนี้เหมือนจะเป็นการสมานกันเลยแต่ว่า ไม่เหมือนจะเป็นการแบบ
อืม
ปรับความเข้าใจกันแต่งานนี้เขาพูดประมาณนี้
อันนี้ผม คงต้องถามมินนะอันนี้ผมไม่แน่ใจครับผม
แล้วพี่บอยส่วนตัวแล้วพี่บอยจะเป็นกาวใจให้ทั้งสอง เป็นกาวใจไหมคะ
เข้าใจ
ก็อยากนะครับคือในฐานะที่แบบว่าเป็นคนรักของผมทั้งสองคนด้วยแล้วก็ ผมก็เป็นหัวหน้าเหมือนกับเป็นคนโตสุดอะเป็นพี่โตสุดในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปอยากให้ทั้งคู่ได้เคลียร์กันเองก่อนตอนนี้ทั้งคู่ยังไม่ได้เคลียร์กันเองเลยอยากให้ทั้งคู่ได้เคลียร์กันเองก่อนแล้วก็ ถึงตอนนั้นผมค่อย เข้าไปช่วยอีกทีหนึ่งดีกว่าครับ